พระวิมลเมธาจารย์ อดีตเจ้าคณะจังหวัดตราด ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดห้วงพัฒนา พระนักปฏิบัติสายหลวงปู่มั่น ได้บอกเราทั้งหลาย ผ่านการมรณภาพ เพราะโควิดในครั้งนี้ ว่าคนดีไม่ใช่ไม่ถูกทำร้าย แต่คนดีจะไม่สร้างเหตุให้ถูกทำร้ายต่อไปอีก เราทุกคนล้วนถูกทำร้ายเพราะกรรมเก่าที่เราทำไว้เอง เมื่อเราสร้างเหตุแห่งการถูกทำร้าย ก็ยังต้องถูกทำร้ายอย่างนี้ ต่อให้ณปัจจุบันกำลังสร้างเหตุที่ดี ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกทำร้ายเพราะกรรมเก่ากรรมเดิม หลวงปู่สุพจน์ พระนักปฏิบัติผู้นิ่งสงบ ผู้มีแต่ให้มีแต่ความเมตตาสุดที่จะประมาณ ที่คนจังหวัดตราด ซาบซึ้งและสัมผัสได้ ถึงการภาวนาอยู่เสมอในทุกขณะจิตของหลวงปู่ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน นั่นคือการสร้างเหตุที่จะไม่ถูกทำร้ายต่อไป แต่ก็ยอมรับอยู่แก่ใจ ว่าสุดท้ายจริงๆ สิ่งที่ได้สร้างไว้ คืออกุศลกรรมเดิม ก็ย่อมให้ผลอยู่ดี จะมาวันนี้วันไหนในรูปแบบใดๆ สุดท้ายก็ถูกทำร้ายด้วยกันทุกคน คนดีไม่ใช่ไม่ถูกทำร้าย แต่คนดีจะสร้างเหตุที่จะไม่ถูกทำร้ายอีกต่อไป หลวงปู่ได้มรณภาพเพราะโควิดในครั้งนี้ บอกผ่านชีวิตทั้งชีวิตว่าที่ฉันเป็นมา ได้พยายามหมั่นภาวนา เพื่อที่จะได้ใช้ในลมหายใจสุดท้ายจริงๆ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า หากว่าจิตดวงสุดท้าย ดับจิตลงไปแล้วจิตเป็นสุข ก็ย่อมมีสุคติเป็นที่ไป จิตเตสังกิลิเถ ทุกขติปาติกังขา และถ้าหากว่าจิตเป็นทุกข์ ก็ย่อมไปสู่ทุกขติ จิตเศร้าหมองย่อมนำไปสู่ทุกขติ จิตเตอสังกิลิเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง ก็พาไปสู่สุคติ ในทุกลมหายใจ ที่พยายามภาวนาอยู่ ก็เพื่อให้จิตนี้ได้คุ้นเคยกับการปล่อยวาง กับความว่างของจิตที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง เมื่อสร้างไว้มากพอ ฝึกจิตไว้ดีพอ จิตนี้ย่อมสามารถใช้งานได้จริงเมื่อถึงวาระสุดท้าย หลวงปู่บอกเราทุกคนผ่านโควิดครั้งนี้ ว่าคนดีไม่ใช่ไม่ถูกทำร้าย แต่คนดีจะสร้างเหตุไม่ให้ถูกทำร้ายอีกต่อไป